นี่จะมาสอนท่าไถล้อหน้าที่มีชื่อท่าว่า Funky Chicken นะ ก็คือเราจะยืนอยู่ที่ล้อหน้า แล้วก็ใช้เท้าขวาเหยียบยาง เท้าซ้ายเหยียบเบรกนะ ลำดับแรกวิธีหัดท่านี้นะฮะ ให้จับรถตั้งเหมือนดังภาพนะฮะ แล้วก็เท้าซ้ายยืนที่เบรกหน้า แล้วก็พยายามก้าวเท้าขวาขึ้นไปเหยียบยางนะฮะ เริ่มแรกก็คือ หัดไถเบาๆใช้เท้าไถสั้นๆกับยาง ค่อยๆไถค่อยๆไถนะ จากที่ไถได้ชัวร์นะฮะเล่นได้ชัวร์ไถได้ชัวร์แล้วนะฮะ ก็หัดขึ้นท่านี้ วิธีการเล่นท่านี้นะฮะให้หัดขึ้นจากท่า Streamroller นะฮะ สำหรับใครที่ไม่ทราบว่าจะเล่น Streamroller ยังไงให้คลิกกลับไปดูท่าเก่าๆได้นะฮะ เล่นท่า Streamroller แล้ว ก้าวเท้าขวาข้ามแฮนด์ไป เหยียบยางแล้วก็ไถเบาๆนะครับ